ไขมันรอบเอวเนี่ยเป็นส่วนที่แบบรำคาญใจเนาะโค้ชพี่ตุ้ม
ใช่ใช่มันจะมีอยู่2อย่างคือสิ่งที่เราควรทำกับสิ่งที่เราไม่ควรทำเรามาดูอย่างแรกก่อนก็คือสิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับก็คือว่าอย่างแรกคือว่าอย่าพยายามลดเฉพาะจุด
ค่ะ ค่ะ ใช่เราอย่าคิดว่าอุ๊ยพุงเราใหญ่แล้วเราจะลดแต่พุงจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นการลดรวมๆกันด้วยค่ะ
สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
ครับผมวันนี้เรามาพูดถึงวิธีการลดไขมันนะครับโดย
รอบเอว รอบเอวไขมันรอบเอวเพราะว่าไขมันรอบเอวเนี่ยเป็นส่วนที่แบบรำคาญใจเนาะโค้ชพี่ตุ้ม
ครับผม ใช่ใช่มันจะมีอยู่2อย่างคือสิ่งที่เราควรทำกับสิ่งที่เราไม่ควรทำเรามาดูอย่างแรกก่อนก็คือสิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับก็คือว่าอย่างแรกคือว่าอย่าพยายามลดเฉพาะจุด
ค่ะ ค่ะ ใช่เราอย่าคิดว่าอุ๊ยพุงเราใหญ่แล้วเราจะลดแต่พุงจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นการลดรวมๆกันด้วยค่ะบริเวณอื่นที่มีไขมันแทรกอยู่เนี่ยมันก็จะลงไปด้วยแต่ถ้าพุงเราหรือเอวเราใหญ่ในช่วงที่น้ำหนักเราขึ้นเนี่ยมันก็จะลดส่วนนั้นไปเยอะนะคะอันนี้เป็นข้อแรกค่ะ
ครับผม ครับผมข้อต่อไปก็คืออย่านอนดึก
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงเวลา4ทุ่มถึงตี 2เนาะโค้ชพี่ตุ้มจะเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยต้องซ่อมแซมร่างกายแล้วก็ทำให้ระบบการเผาผลาญร่างกายดีขึ้นถ้าเรานอนดึกช่วงซ่อมแซมร่างกายเราหายไปเลย
ครับผม ครับผมและอย่างต่อไปก็คือว่าอย่าพยายามทานอาหารตอนกลางคืน
โอ้ใช่เลยโค้ชพี่ตุ้มเพราะว่าถ้าทานอาหารตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ยทานปุ๊บเรานอน
ใช่
เราไม่ได้มีการเพิ่มการเผาผลาญไม่ได้เดินเหินไม่ได้อะไรแล้วค่ะ
ครับผมครับและอย่างสุดท้ายคืออย่าอดอาหาร
ใช่บางคนเนี่ยอยากลดน้ำหนักแล้วก็พยายามอดอาหารให้เปลี่ยนจากการอดเป็นการเลือกกินค่ะ
ครับผมนั่นคือสิ่งที่เราไม่ควรทำทีนี้สิ่งที่เราควรทำครับผม
ค่ะ สิ่งที่เราควรทำก็คือลดการกินน้ำตาลค่ะ
ใช่เพราะอย่าลืมว่าในส่วนของน้ำตาลเนี่ยนะครับน้ำตาลมันเป็นพลังงานแล้วก็อย่างที่มันดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็วที่เหลือพลังงานที่ไม่ใช้ก็คือเหลือเป็นไขมันสะสมอยู่ดีนะครับ
ค่ะอย่างที่2ค่ะที่ควรทำนะค่อยๆเพิ่มระยะเวลาการออกกำลังกายของตัวเองค่ะ
ครับผมเพราะว่าอย่างแรกนะครับถ้าเผื่อว่าคนที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับเราอย่าเริ่มต้นออกกำลังกายประมาณ 10-15 นาทีหลังจากที่ร่างกายของเราอยู่ตัวค่อยๆเพิ่มนะครับเป็น
ค่ะ
15-20 นาทีแล้วค่อยกลายเป็น ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเพราะการออกกำลังกายเป็นการเพิ่มการเผาผลาญพลังงานให้กับร่างกายครับผม
ค่ะอย่างที่3ที่เราควรทำนะคะลดปริมาณแป้งขัดขาวเช่นข้าวขาวเส้นก๋วยเตี๋ยวขนมปังขาวและลดปริมาณพวกน้ำหวานลงค่ะ
ใช่เพราะพวกนั้นคือพลังงานแล้วมันเป็นสิ่งที่มันดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็วนะครับเหมือนกับน้ำตาลเนี่ยนะครับแป้งพอเรากินเข้าไปปุ๊บมันก็คือเปลี่ยนเป็นน้ำตาลและน้ำตาลที่เหลือใช้มันก็คือเปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสมอยู่ดีนะครับ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่เราควรทำก็คือเข้ นอนตรงเวลาไม่นอนดึกค่ะ
ใช่นะครับอย่างที่โค้ชพี่กุ้งบอกเมื่อสักครู่เลยนะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับว่าการนอนนะครับก็คือ4 ทุ่มถึงตี 2เป็นช่วงที่ร่างกายของเราซ่อมแซมเพราะฉะนั้นเราควรนอนให้มันตรงเวลานะครับอย่านอนดึกเกินไป
ค่ะ ลองปฏิบัติดูนะคะว่าส่วนไหนเนี่ยไม่ควรทำและส่วนไหนควรทำเพื่อให้เราลดไขมันรอบเอวได้สำเร็จค่ะข้อมูลดีๆแบบนี้จาก
ครับผม โค้ชพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม